สวัสดีครับ อยู่กับขลุ่ยใน Live at G นะครับ เดินทางมาถึงช่วงนี้อีกครั้งครับ ช่วง Take a Walk ครับ ช่วงที่ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินนะครับ แล้ววันนี้ครับ ผมอยู่กับคนนี้ครับ
Hi สวัสดีค่ะชาชานะคะ
ใครครับ
ริตารามณรงค์
ความงดงามบนพื้นดิน นั้นยังมีเธอ ให้ดูเสมอ และทำให้เธออุ่นใจ
อ่ะ ไป
ไปไหน เออไปไหนดีล่ะ <laughs> แล้วก็มีละครแรงเงาออนอยู่นะคะ เล่นเป็นชื่อต้องเป็นลูกพี่ธัญญาชีวิตช่วงนี้เวลาไปเดินไหนคนก็จะเรียกว่า อ้าว นั่นต้องนี่ ก็น้อยคนที่จะเรียกคำว่าชาชาแล้วนะคะตอนนี้ เพลงก็เพิ่งปล่อย
อืม
ฉันจะเคียงข้างเธอ ชาชาทำร้านด้วยร้านแบบเสื้อผ้าเคสโทรศัพท์ก็ไม่ชอบอยู่นิ่งๆอ่ะ ตอนเด็กๆก็แบบถ่ายแบบรักน่ารักแบบสามขวบสี่ขวบพอประมาณแปดขวบก็เป็นพิธีกรรายการซุปเปอร์จิ๋วอะไรเงี้ยรายการเด็กๆใช่รู้จักเปล่าตอนเก้าขวบก็มาทำงานเพลงกับ
รายการซุปเปอร์จิ๋ว อ่า
grammy เพลย์ไทม์หนึ่งกับสอง
ที่เป็นพี่นิโคลแล้วก็แบบมีเด็กๆสามสี่คนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่โอ้โหพี่พี่นี่อยู่มายืนยาวจริงๆเลยนะ อย่างแรกที่เล่นคือเปียโนสิ่งที่แบบอยู่เรื่อยๆมาก็คือกีตาร์กีตาร์มันดูแบบมันดูเป็นผู้ชายนิดๆอ่ะ
แปลว่าเรานี่เป็นคนห้าวๆเหรอ
ใช่ค่ะดูจากการพูดแล้ว ชาว่าน่าจะเป็น school tour
ช่วยบอกได้
เหมือนเป็นคอนเสิร์ตแรกๆเลยค่ะที่แบบชาจำได้นะทุกคนก็กรี๊ดกรี๊ดเป็นบ้าเหมือนแบบโอ้โหสุดยอดมากเราก็ตกใจมากเรานึกว่าเราดังมาก <laughs> ช่วงนั้นอาจจะเป็นแบบไอดอลแบบเด็กเด็กน้องๆมัธยมต้นอะไรเงี้ยมีแบบแบบเจอชาชาเราร้องไห้อะไรเงี้ยชาก็ทำอะไรไม่ถูกร้องไห้ทำไม
คืนที่
อัลบั้มแรกก็เข้าชิงสีสันอวอร์ดได้เข้าชิงสอง สองอันอัลบั้มยอดเยี่ยมแห่งปีแล้วก็นักร้องหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นของคนที่เป็นดนตรีจริงๆเขาแบบดูแล้วเขาก็เลือกอะไรเงี้ยเราอ่ะแค่เป็นแค่นี้เราดีใจมากแล้วเพราะทุกคนที่แบบคือทุกคนที่ได้เข้ารอบห้าคนเนี้ยเป็นแบบสุดยอดหมดเลยอะไรเงี้ยแบบแล้วพี่พี่เหมือนพี่ดาได้มั้งคะใช่ แล้วก็มีอาจเทียบเขานะคะ
อืม
คนที่เราไม่คิดว่าเขาจะรู้จักเราเลยในโลกก็จำได้อย่างเช่นพี่พีททองเจือไปเดินเล่นแล้วเราก็ไปเจอเขาเราก็มองเขาเพราะเขาเป็นดาราใช่ไหมแบบชอบเฮ้ยเท่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็มองเราเราก็มองเขาแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรแบบเขาจะด่าหรือว่าเราไปมองเขามากเกินไปแล้วเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็ตกใจแล้วก็จะเดินมาว่าอะไรเขาเดินมาเออน้องครับพี่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับพี่แบบติดตามผลงานน้องชามานานมากแล้วแบบน้องเล่นกีตาร์เก่งมากเป็นหนึ่งความประทับใจที่ที่ไม่คิดว่าแบบเขาจะแบบรู้จักเราด้วยซ้ำ มันก็เหนื่อยนะเพราะว่าเราทำแบบหลายอย่างแล้วยิ่งเด็กๆอย่างเงี้ยเราความรับผิดชอบเราเองน้อยเราก็ต้องพยายามทำให้ความรับผิดชอบเราเยอะๆแบบให้โตเร็วกว่าคนอื่นพวกนี้มันแบบหาหาซื้อหรือหาหาที่ไหนไม่ได้มันมันมาเองอะเราก็รู้สึกโชคดีกับตรงนั้นแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ทุกงานพยายามให้มันแบบว่าที่สุดที่สุดของเราอะไร จริงๆอ่ะชาช่าคืออย่างแรกที่ชาเป็นคือการเป็นนักร้องแล้วนักดนตรีแบบเล่นกีตาร์ร้องเพลงอย่างเงี้ยชาว่ามันคือสิ่งที่แบบชาช่าสามารถยึดกับชีวิตได้อะไรเงี้ยไม่รู้สิว่างๆก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงแต่งเพลงไปเรื่อยๆหันมาชอบแบบ country rock อะไรเงี้ยคือปกติชอบเพลง country ของแบบเมืองนอกอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเพลงใหม่เนี้ยก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละคือถ้าหายไปสามปีชากลับมาชาช่าก็อยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยชอบแนวเพลงแบบนี้ไหมเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปโตขึ้นอะไรเงี้ยใช้อะคูสติกมันก็ไม่ใช่แบบเป็นป๊อปร็อกแบบเฮลเฮลใช้กีตาร์ไฟฟ้าเหมือนเดิมแล้ว
เอาละ แหมเป็นยังไงบ้างครับอยู่ดีๆก็มาเดินเล่นกับพี่ครับ
เลิศค่ะ <laughs> รู้สึกว่าได้ออกกำลังกายค่ะ
วันนี้ขอบคุณชาชามากมีโอกาสเจอกันใหม่ครับโบกมือ bye bye กล้องอยู่นี่ครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ